แชร์ of the day โลกออนไลน์แชร์คลิปวิจารณ์ป้ายรับสมัครนักเรียนมีจุดขายไม่มีการบ้านไม่มีรายงาน
เป็นภาพป้ายรับสมัครนักเรียนชั้นม สี่ ถึงม หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ระบุว่าเป็นการสอนด้วยวิธีใหม่ไม่มีการบ้านไม่มีรายงาน รับนักเรียนเพียงแค่ ยี่สิบห้า คนเท่านั้น แน่นอนภาพนี้พอถูกเผยแพร่แชร์ออกไปก็มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ ส่วนหนึ่งก็เห็นด้วย ส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะเรื่องประเด็นการทำการบ้านการทำรายงานนี่แหละค่ะ นักข่าวของเราถามไปที่ผู้จัดการโรงเรียนแห่งนี้
ซึ่งอยู่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์
ค่ะ
บอกนะครับว่าโรงเรียนเปิดสอนเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลจนถึงม หก เลยนะฮะมัธยมปีที่หก
ข้อพิเศษของนักเรียนม สี่ ถึงม หก ของโรงเรียนก็คือจะไม่มีการบ้านให้เด็กเอากลับไปทำที่บ้าน
โดยจะให้ทำหลังเลิกเรียน
คือมีใบรายงานที่ต้องทำให้เสร็จก่อนเลิกเรียนค่ะ
ออกก่อนเลิกเรียนนะฮะ
คือการบ้านถ้าเอากลับไปทำที่บ้าน
โรงเรียนเนี่ยเห็นว่า
บอกว่าถ้าเด็กไม่เข้าใจก็ต้องมาลอกการบ้านเพื่อนอยู่ดีนะคะ หรือผู้ปกครองบางทีก็ไม่สามารถสอนการบ้านบุตรหลานได้ โรงเรียนก็เลยมีนโยบายคือให้เด็กทำงานให้เสร็จ ปรึกษากันกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนนี่แหละ พอกลับไปบ้านก็ไม่ต้องทำแล้วการบ้านกับรายงาน
เพราะฉะนั้นยืนยันข้อนี้โดยผู้อำนวยการอดิศักดิ์เพ็งตานะครับโรงเรียนหยกฟ้าที่เพชรบูรณ์ฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ค่ะ
นักเรียนม.ปลายของเราเนี่ยเรียนแล้วก็ไม่มีการบ้านเนี่ยเพราะหนึ่งอาจารย์ของเราจะสอนพอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแจกใบงานทำเสร็จภายในคลาสเลยมีการบ้านไม่มีรายงานแล้วก็คำว่ารายงานรายงานเราก็มีแต่ว่าเราทำในคลาสหมดเพราะเด็กต้องเรียนปริญญาโทปริญญาเอกกันเพราะทุกคนต้องทำ thesis ต้องทำรายงานเป็นเชิงอรรถดัชนีต้องทำแต่ว่าเราไม่ให้กลับไปทำที่บ้านเพราะว่าของเราแปดโมงครึ่งเนี่ย เราเริ่มเรียนกันแล้ว
ก็คือฮากันพอสมควร